แมว
อันนี้ผักไฮจ้ะ อยู่บ้านเพิ่นสิเอิ้นผักไฮ นี่เดี๋ยวสิเก็บ ลวกกินกับลาบอีปูเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ยอดมันบ่งามจ้ะ เพราะมันเป็นหน้าแล้ง มันบ่แม่นหน้าฝน ถ้าหน้าฝนนี่ยอดสิงามกว่านี้ เก็บกินบ่เบิดแล้วจ้ะ วันนี้ละผักงามให้ ตั้งน้ำแล้วเดี๋ยวสิลวกผักจ้ะ
เสีย
น้ำเดือดแล้ว
ตัวสาวแต่มันบึงตัง น้องกดตัง มา
อันนี้กะปูที่
มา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 
เราตำเอาแต่น้ำมันแล้วเรามาอู
มามา
พักไว้แล้วเราตักใส่ถุงเข้าช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะ เวลาเราสิเฮ็ดกิน
อามา
เราก็เอาออกมาจากตู้เย็น เรามาละลายน้ำแข็งซะก่อน เราสิมาอูหรือว่าเราสิมาลาบ
อามา
ได้เบิดแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปแกะใส่หม้ออูเลยเนาะ
อามา
ใส่หม้อ แกะแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปละลายน้ำ ตั้งเตาเลย
จับ
ตั้งเตาเลยเดี๋ยว เดี๋ยวมารอตอนน้ำแห้ง เคี่ยวไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็แห้ง เดี๋ยวไปรอตอนน้ำแห้งเลย พอมัน พอมันละลายแล้วมันสุกแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ เราสิมาปรุงจ้ะ มีหอม หอมที่เราซอยไว้แล้วกับบักนาว อันนี้พริกผง ชูรส ข้าวคั่ว น้ำปลา แค่นี้จ้ะ นี่ก็ผักที่เราเตรียมไว้ต้มไว้ เดี๋ยวสิไปกินกับ
เอาไปล้างต่อเอาไปล้าง
พริกผง ตามใจชอบ
เอาไปล้าง
ไว้เดี๋ยวค่อยเอาฝรั่งใส่
ล้าง
พริก ข้าวคั่ว
เจ็บ
ใส่หลายเลย
แต่ว่า
ปลา ปึ๊บ คนซะก่อน
เรามีเบี้ย
บีบใส่เลย
อี อี มาตา
ว้าว เบิ่งตาแซ่บคัก หอมข้าวคั่ว ล้างซะก่อน
ไอควีนพูดไอ โซฟา
ใส่เกลือนำ
มาจะมามาจะมา
แล้ว สุกแล้ว ตำบักหุ่ง หลายกินยัง แม่กินยัง กินตำบักหุ่งติลูก นะสะออนผักแม่สดๆแม่เธอ
นั่นแหล้ว
แม่เข้ามาเด้อแม่ เบิ่งแหน่ล่ะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ มาจ้ะกินข้าว ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้ะ